สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่3นะในเรื่องของการ สร้าง โปรแกรมนะครับ จากตัวของ Object ที่เป็น Method นะฮะ ก็คลิปนี้ก็จะมาสร้างตัว Message Box นะครับ Message Box จะมาสร้าง Message Box แล้วก็จะมาพูดถึงตัว Return Value นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัว Return Value เนี่ยมา แสดงที่ตัว คอนโซลนะฮะ แล้วก็ผมจะพูดตัว tool ที่เป็น Show Complete Tooltip ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เริ่มต้นก็ดับเบิลคลิกใน Object Method นะเพื่อที่จะเขียน โปรแกรมเป็นภาษา Object Orientation ที่เป็นตัว SimTalk นะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมก็จะพิมพ์ M E S นะฮะพอ M E S ปุ๊บสังเกตไหมฮะจะขึ้น message box ขึ้นมาเนาะก็คือโปรแกรมพยายาม จะไปดูว่าไอ้คำว่า mes มันมีอะไรบ้างนะฮะ ก็เขาก็จะขึ้นมายาวๆเลยนะมี message box แล้วต่อด้วยวงเล็บ แล้วตามด้วย text string เนาะ text string ก็คือถ้าจะใช้ message box เนี่ย ก็ต้องกรอก ตัวอักษรเข้าไปนะครับ แล้วถัดไปนี่ก็จะเป็น button ใช่ไหมเรียนแล้วก็ real เนาะ real ก็คือ จะมีปุ่มมาให้ด้วยเนาะจะมีปุ่มแล้วก็ มีปุ่มมาให้แล้วก็ลักษณะปุ่มก็จะเป็น real number นะ real number ก็คือเป็นเลขที่มีจุด ทศนิยมได้ด้วยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นไอคอนนะฮะไอคอน แล้วก็ real icon ก็คือเป็นสัญลักษณ์นะฮะเป็น symbol เป็น symbol เป็นสัญลักษณ์ เช่นเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายคำถาม เหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเห็นมี คล้ายๆเครื่องหมายลบนะฮะ แล้วก็มีเครื่องหมายมากกว่า ตอนนั้นที่เขียนว่า integer ก็คือเป็น return value นะเป็น return value ที่ออกมา เป็น integer ก็หมายว่า return value ที่ออกมาเป็นค่าจำนวนเต็มนะครับ นี้เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนว่าไอตัว tool complete tooltip ตัวนี้มันมาจากไหนนะครับ ก็ ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน ก็ให้เราไปที่ไฟล์นะฮะ เราไปที่ preference นะครับ แล้วก็ไปที่ editor อันนี้มันจะมีตัว show complete tooltip อยู่นะครับ show complete tooltip ให้เราติ๊ก Show complete tooltip นะฮะเราก็จะเวลาที่เราพิมพ์ อะไรลงไปเนี่ยถ้าเขา ก็จะโชว์มาให้เลย แล้วก็จะโชว์วิธีการใช้งานให้ด้วยนะครับ อันนี้ ถ้าเราจะเอาถ้าจะเอาตรงนี้นะเขาแนะนำแล้วโอเค เราก็กด Ctrl บวกกับ Space Bar เข้าไป นะครับ Ctrl บวกกับ Space Bar เข้าไป ทีนี้ ถ้าเรา โอเคขั้นตอนถัดไปก็ให้กด Ctrl Space Bar อีกเพื่อจะกรอก ข้อมูลที่เป็น text เป็น button แล้วก็เป็นไอคอน เป็น ข้อมูลที่เป็นตัวอักษร เป็นปุ่มกด yes no ok อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เครื่องหมายคำถาม เครื่องหมายเตือนนะครับเดี๋ยวเราไปดู คำเรียก help โดยละเอียด ดูนะฮะ ก็คือเอา method เอาตัว cursor นะฮะเอาตัว cursor ไปไว้ ข้างหน้าคำเหล่านั้นนะฮะ แล้วก็กด help on Word นะครับ พอกด help on Word ปุ๊บข้างในก็จะมี ลักษณะที่โชว์มาตอนแรกนะ ก็ตัว ถ้าดูในบล็อกนี้จะง่ายกว่า ก็คือจะเอาพวก ข้อความต่างๆในกรอบเข้าไป แล้วก็ถัดมาก็คือเลือกชนิดของปุ่มนะจะเอาปุ่มโอเคอย่างเดียวไหม หรือจะเอาสัก3ปุ่มมี yes มี no มี cancel แล้วก็ถ้า ปุ่มเสร็จแล้วเนี่ยจะเลือก ตรง symbol นี่เป็นอะไรเป็นแสดงเป็น error แสดงเป็นเครื่องหมายคำถาม แสดงเป็นเครื่องหมาย warning หรือเตือนนะหรือว่าจะเป็นแค่ information ที่โชว์ขึ้นมา ก็เลือกไปให้สอดคล้องกับลักษณะการทำงานของเรา นะพอเลือกเสร็จปุ๊บถ้าตอบโอเคเนี่ยก็จะได้ปุ่มมาเนี่ย ปุ่มนะ สามปุ่ม นะครับ yes no cancel นะ ที่ผมบอกว่า return ก็คือ ตัว button เนี่ยเนื่องจากเราต้องไปใช้ในการเขียนโปรแกรมมันนะนั้นเขาจะมี return value มาให้เช่น ถ้าเรากดปุ่มโอเคนะเขาจะ return value 1 มานะครับ ก็ถ้าเรากดปุ่ม cancel นะครับเขาก็จะ return ค่ามา2เนาะ ถ้าเรากดปุ่ม ignore นะครับเขาก็ return 4 ออกมา ถ้ากด confirm ก็เช่นกัน กด retry ก็ return 8 กด yes นะ กดปุ่ม yes ปั๊บจะ return มาที่10 return เป็น integer นะค่า 16 ออกมา แล้วถ้าตอบ no ก็จะ return ค่า 32 ถ้ากด continue นะครับ ก็จะ return ค่า 64 ออกมา เดี๋ยวผมจะ แสดงค่าตรงนี้ให้ดูตอนที่เขา return ออกมานะ ให้มาอยู่ตรงคอนโซลนะครับผมปิดตรงนี้ไปก่อนนะ ผมได้ message box แล้วนะครับ รูปแบบที่เขา แนะนำเราก็คือว่า อันนี้กด Ctrl Space Bar นะ แล้วถัดไปก็กด Ctrl Space Bar อีกทีนะครับ ทีนี้เขาก็ให้เรา ใส่ ตัวข้อความที่เราต้องการ จะให้เป็น message นะฮะ ผมบอก is it นะ It is raining outside นะ ตอนนี้ ก็ถามว่าเป็น มีฝนตกไหมนะฮะ ก็ผมจะสร้างสัก 2 ปุ่มแล้วกันนะครับ มี yes กับ no ถ้าจำได้คือจะเป็น return ที่เป็น 16 กับ 32 นะครับ แล้วก็ ตัว symbol นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ในการ เป็นเขาเครื่องหมายคำถามนะฮะ ตรงนี้ก็ตอบโอเคไปเนาะ อันนี้ก็คือ เสร็จแล้วนะครับ ตัว 48 คือปุ่ม yes กับ no ตัว 2 ก็คือ ตัวสัญลักษณ์ที่เป็น question นะครับ ซึ่ง จริงๆตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะ ถ้าเรา compile เนี่ย ก็จะเสร็จแล้วจะเลยทีเดียว แต่ว่า ตัว เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ลองรันดู ก็จะมี yes กับ no ให้เลือกนะมี yes กับ no ให้เลือก ถ้าตอบ no ก็ได้ ตอบ yes ก็ได้ แต่จะเห็นว่าเป็นไงฮะ ตัว return เราไม่เห็นตรงนี้เลยเนาะ เราก็เลย อยากที่จะแสดงค่า return ด้วย เพราะว่าถ้าพิมพ์แล้ว ถ้ารันแล้วตอบ yes แล้วเงียบกริบอย่างนี้ ก็จะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวผมจะให้เขา return มาที่ตรง console ด้วยนะครับ ให้เรา ขอ space bar ทีหนึ่งทีที่ตรง message box เนี่ยแล้วก็พิมพ์คำว่า print เนาะก็คือแสดง พิมพ์ค่าออกมาที่ตรง console นะ ตรงนี้เลือก apply เนาะ แล้วเราก็ ลองกด run ดูเนี่ยกด run ดูที่มีความแตกต่างไหมนะ ผมตอบ yes นะฮะผมตอบ yes จะมีค่านะฮะค่า 16 ก็จะ return มาให้เห็นว่าอันนี้กดปุ่ม yes ไปแล้วนะครับ รายทีนะฮะผมกด no นะฮะก็จะ return ค่า 32 มา แสดงว่ามีการกดปุ่ม no ไปเนาะ ถัดจากนี้เราก็จะคงจะได้เอาค่า return value เนี่ยไปทำ อะไรต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้นะก็จะมีด้วยกัน 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่ 1 เลยก็คือก่อนที่จะ เขียน method นะครับ ก็คือต้อง ไป อาจจะ setting ตรงไฟล์ preference นะตรง ribbon file แล้วก็เข้าไปตรง editor นะครับ เพื่อที่จะ show complete tooltip สองอันนี้สำคัญนะ show line number กับ show complete tooltip เนาะ show line number ก็คือหมายเลข1หมายเลข2นี่แหละ show complete tooltip ก็คือพิมพ์คำไปแล้วก็ท่านมี ตัวที่เขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาโชว์แล้วก็โชว์ถ้า complete tooltip เลยก็คือ จะแสดงวิธีการใช้งานของ object นั้นๆ ให้เราเลยนะครับโชว์ object โชว์ให้เราเห็นเลยว่า มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ทีนี้ ประเด็นที่ 2 ก็คือตัว message box นะ message box ถ้าจะใช้งานก็คือต้องกำหนดตัว message เข้าไปเนาะใส่ message เข้าไป แล้วก็ ใส่ปุ่มเข้าไปใส่ตัว symbol ว่าจะให้เขาแสดงยังไง เช่นให้แสดงเป็น เครื่องหมายคำถามอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ให้ใส่หมายเลข2นะ แล้วถัดมาก็คือถ้าจะให้เขาโชว์ตัว return value นะก็ให้เรา ใส่ print ข้างหน้านะ message box เขาก็จะโชว์ return value มาเช่นกด run นะตอบ yes ก็จะ return value 56 ออกมาเนาะ นี่เป็นต้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ